สวัสดีครับวันนี้ผมจะเอาพลาสติกมาขายแม่ครับ
ครับ ขายแม่ค่ะ ขายแม่
หนึ่งกระสอบหนูไม่ต้องสามกระสอบ
<laughs> ขายแม่ทำไม
พี่พี่น่าจะได้หนึ่งพันครับ
จะเอาตังค์ไปซื้อเตกี
โอ้โห
พี่พี่น่าจะได้หนึ่งพันพี่พี่
สามกระสอบได้หนึ่งพันเลยเหรอ
ได้ครับหนักมากเลย
เพราะมันหนักมากกว่าจะสอบ
โอ้โหแม่แม่ซื้อเดี๋ยวก่อนแม่ซื้อหนูกิโลละเท่าไหร่
หนูยกไม่ค่อยไหว กิโลละยี่สิบบาท
โอ้โห หนึ่งพันนี่มันต้อง กิโลอ่ะ หารยี่สิบอ่ะ
ประมาณร้อยโล
พ่อกิโล
ร้อยโล
ร้อยโลคูณยี่สิบเท่ากับสองพันต้องห้าสิบโล ถึงเหรอห้าสิบโลอ่ะรวมกันอ่ะ ถ้าห้าสิบโลหนูได้หนึ่งพันแน่นอน ถึงเปล่า
หนู
ถึงเปล่า
น่าจะถึง
น่าจะถึง
ไปก่อน ไปก่อนมันหนักมากหนูปวดแขนหนูอยากให้ไปถึงแล้ว
อ่ะ เอามา
พ่อเอาหนูไหว ไม่ไหว
ดูเด็ก เก็บพลาสติกรวบรวมพลาสติก เป็นพลาสติกตัวไหนอะลูก เป็นพลาสติกตัวไหนอะลูกที่หนูเอาไปขายแม่
ตัวลอยครับ
ก็เลยครับแม่
พีพีกับ พีพีกับ เอส ดี พี อี ครับ
อ๋อ
พี อี อี
อ่ะโอเค
ดูนี่สิ
<laughs> อันนี้ก็ขายเหรอ
ใช่ตะกร้ามันพังเลยแล้วครับ
อ่ะ
ใครเป็นคนเอาตัวสีดำออก หนูกับพ่อ ทำคนละฝั่ง
บุรีไปสิ
เอาไปไม่ได้ดูนี่ก่อน
เอาตะกร้าไปกับงาน พี่ไปสั่งของแม่ก็มันเป็นของพี่ ตะกร้าของพี่
หนูเอา
โอ้โห
เท่าไหร่เท่าไหร่
สองสามโล
สองอะไรสองอะไรสองโลกี่ขีดดูสิ
สองโล
กี่ขีดนับสิ
ต้องนั่งตรงๆหนูถึงจะรู้น้องลี
อืม
อ่ะกี่ขีดดู
สองโล
อุ้ย
สอง ของโลสี่ขีด
โอเค สี่ขีด สี่ขีดนะ
ครับ
อ่ามาของใครต่อ
โปลีครับของโปลีได้เท่าไหร่
สองโลสี่ขีดครับ
ได้เงินเท่าไหร่ครับ
อื
แม่ให้กิโลละเท่าไหร่
ม ไม่ไม่รู้ครับจำไม่ได้
อ้าว <laughs> โดนโกงแน่ๆ
กิโลยี่สิบกิโลละยี่ โล
อ่ะแล้วโปลีจะได้ตังค์เท่าไหร่ครับสองโลสี่ขีดเนี่ย
ขีดมันคืออะไรครับแม่
อ่ะขีดเดี๋ยวแม่อธิบายให้ฟังน้องลีเอาตรงโลก่อนน้องสมมุติว่าน้องลีได้สองเท่าไหร่
หนูได้สี่สิบแล้วครับ
สี่สิบใช่ไหม
ได้ครับ
อ่ะฮะ แล้วขีดเนี่ยก็คือหนึ่งโลเนี่ยมันจะมีสิบขีด แม่ให้หนูกิโลละยี่สิบบาทถูกไหมหนึ่งโลจะมีสิบขีดเท่ากับขีดหนึ่งจะได้สองบาท โปลีได้สี่ขีดถูกไหมโปลีจะได้กี่บาท
สี่สี่ สี่สิบสี่บาทครับ
ไม่ สี่สิบสี่
สี่ขีด
สี่ขีด
ขีดละสองบาท
ขีดละสองบาท สี่ขีดจะได้กี่บาท
ต้องเอาสี่คูณสอง
สี่ขีด
พี่หยุดก่อนให้น้องคิดอ่ะสี่คูณสองเท่าไหร่ลูก
สี่ขีดได้สิบครับสี่ขีดสี่คูณสองเป็นแปด
น้องลี อ่ะสี่คูณสองเป็นแปดบวกกับเมื่อกี้ได้เท่าไหร่สองโลอ่ะ
ได้แปด สี่สี่
โดนแน่ๆน้องลี
แปดบวกสี่สิบเป็นเท่าไหร่
แปดบวกสี่สิบเป็นเท่าไหร่
แปดสิบสี่สิบแปด
อ่ะโกลีจะได้จากแม่เท่าไหร่
สี่สิบแปด
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราเอาของไปโรงงานกันโอเคนะ
ได้ร้อยสามสิบหกเคครับ
ครับ
ได้กี่บาท
กิโลของพี่กี่โล
สองสองโลสี่ขีด สองโลสี่ขีด
หนึ่งสอง
สองโลสี่ขีด
สี่
สองโลสี่ขีดได้กี่บาท
เอาอย่าไปจับสิเขาช่างอยู่
หนึ่ง
ถูกแล้วพูดออกมาเลยถูกแล้วพูดออกมาเลยลูก
มันหนัก หนึ่งอะไร
หนึ่งโลเท่าไหร่
หนึ่ง
หนึ่งโลห้าขีด
อ่าจำไว้นะ
ครับหนึ่งโลห้าขีด
หนูมีกี่ถุง
อ่า
แค่หนึ่งโลเองเหรอ
หยิบมาหยิบถุงมา
อ่า
หนึ่งโลสามโล
อ่าบวกกันเองนะ
อ่าวิธีเขามีหลายหลายถุงไงอ้าว
สอง
อ่า กิโล
สองโลสองขีด
สองโลสองขีดเป็นเท่าไหร่
อ่าเมื่อกี้กี่ขีด
เป็นเป็น เป็นสามโลเจ็ดขีด
กี่ขีด
อ่าอ่าอีกถุงหนึ่ง
โอเค
สามโลเจ็ดขีด
สามโลเจ็ด
อ่าอีกถุงหนึ่งของของใคร
อ้าว สามโลเจ็ดขีดแล้วนะ
ครับ อุ้ยอันนี้เกินแล้ว
อ่ะ
อืม สามโล สามโล หนึ่งขีด
อ่ะเป็นเท่าไหร่
อ่า
เป็น
เมื่อกี้
เป็น
เมื่อกี้เท่าไหร่เมื่อกี้เท่าไหร่
สามโลเจ็ด
เมื่อกี้สามโลเจ็ดขีดอ่ะแม่บอกให้
สามโลเจ็ดขีด
อ่า
ก็เป็น
อ่า
หกโล
อ่า
แปดขีด
อ่าได้เงินเท่าไหร่โลละเท่าไหร่ โหหกโลแปดขีดอ่ะ
โล โลละยี่สิบ
เธอเธอรอแม่ก่อนอ่า ได้กี่บาท
หนึ่งโลยี่สิบ
อ่า เธอเธอเข้ามาค่ะ
สองโล สี่สิบ
อืม
สามโล สามสิบไม่ใช่สามโลหกสิบ สี่โลแปดสิบ
อืม
ห้าโล
อืม
ที่นี่สองโลกี่ กี่บาทนะ แม่เดี๋ยวนี้จะตาย เป็นเป็นหนึ่ง ห้าโลห้าโล
อืม อืม
เป็นหนึ่งร้อยแล้วครับ
อ่ะฮะ แล้วหนูได้เท่าไหร่หกโล
ใช่
หกโลอีกเท่าไหร่ ได้เท่าไหร่
แล้วก็
ห้าโลหนึ่งร้อยหกโลล่ะ
หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งร้อยหกหนึ่งร้อยเจ็ดหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้าหนึ่งร้อยสิบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดหนึ่งร้อยสองหนึ่งร้อยสามหนึ่งร้อยสี่หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบหกหนึ่งร้อยสิบเจ็ดหนึ่งร้อยสิบแปดหนึ่งร้อยสิบเก้าหนึ่งร้อย หนึ่ง
ร้อยยี่สิบครับ
อ่า และอีกแปดขีดล่ะครับ ถ้าสิบขีดพีพีฟังแม่นะ พีพีได้หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วถูกไหม ถ้า หนึ่งกิโลเนี่ย มันจะมีสิบขีด สิบขีดอะพีพีจะได้ยี่สิบบาทถูกไหม ถ้ามันเหลือแค่แปดขีดละลูกมันไม่เต็มหนึ่งกิโลพีพีจะได้กี่บาทครับ หนึ่งกิโลมีสิบขีด
หักมันจะหักไปเท่าไหร่ครับจากยี่สิบหักไปเท่าไหร่
อ่ะ อ่ะพีพีว่ามันหักไปเท่าไหร่แล้วมันหายไปกี่ขีดบอกแม่ก่อน หายไปกี่ขีดบอกแม่ก่อน หายไปกี่ขีด
สองขีด
ถึง สองขีดถึงจะครบหนึ่งโลถูกไหมพี่เพราะพีพีได้แปดขีดถูกไหมหนึ่งโลมีสิบขีดสิบขีดพีพีจะได้เงินยี่สิบบาท
ใช่
เพราะฉะนั้นพีพีมีแค่แปดขีดพีพีจะได้เงินเท่าไหร่ หักออกไป ขีดละสองบาท เหลือเท่าไหร่
ขีดละสองบาทแล้วครับ
ใช่หักหักไปขีดละสองบาทพีพีหายไปสองขีดถูกไหม
ยี่สิบ
อ่าพีพีก็หายไปกี่บาท
หายไปสี่บาท
สี่บาทเหลือเท่าไหร่ลูก
เหลือ เหลือ เหลือสิบหกครับ
อ่า เป็นเท่าไหร่รวมกับเมื่อกี้ร้อยยี่สิบอ่ะบวกอีกสิบหกเป็นเท่าไหร่ ที่แม่จะต้องให้หนู
หนึ่งร้อยยี่สิบ
อ่า บวกกับอีกสิบหก
แล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดหนึ่งร้อยยี่สิบสองหนึ่งร้อยยี่สิบสามหนึ่งร้อยยี่สิบสี่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบหกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าหนึ่งร้อยสามสิบหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดหนึ่งร้อยสามสิบสองหนึ่งร้อยสามสิบสามหนึ่งร้อยสามสิบสี่หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบหก
ชัวร์เปล่า
เรือครับ
พีพีจะได้จากแม่เท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยสามสิบหกครับ
<laughs> ดีใจไหม
ดีใจ
ครับไป เอาไปโรงงานกัน
ครับแม่ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณเรื่องอะไรครับ
เรื่องที่แม่ให้ตังค์หนูที่หนูขายพลาสติกแม่ค่ะ
ให้ตังค์หนู
ครับ ดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจ เดี๋ยวซื้อเจสกีได้แล้วอีกไม่กี่พันเอง
<laughs> โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายหนูต้องกลับไปจดบัญชีเนี่ย
จ้ะ
หนูไม่ต้องจดบัญชีเพราะหนูจดไปแล้วครับ
บ๊ายบาย
จ้ะแล้วแล้วหนูทำเพิ่มอ่ะ
จด ค่าสายพลาสติก
มีบัญชีเป็นของตัวเองกันด้วยเหรอ
ใช่
ใช่
เออ
หนูไม่รู้ว่าตังค์ตัวเองมีเท่าไหร่
โอเค อืมเขาเรียกบัญชีอะไรลูกที่หนูทำกัน
บัญชีรายรับรายจ่ายบัญชีรายรับรายจ่าย
โอเค โอเคครับ บ๊ายบาย
ดูโปลี